ต่อไปนี้ <coughs> ก็จะได้ บรรยายต่อ จากที่ได้กล่าวมาแล้ว ว่าการเข้าถึงหัวใจ ของศาสนา ของตนของตน ซึ่งตามหลักพุทธศาสนา ก็คือรู้ว่า ไม่มีตัวตน ไม่มีสิ่งใดที่ควรจะยึดถือเอาโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตนเป็นตัวตนของตน นั่นแหละคือหัวใจ ของพุทธศาสนา ที่จะกำจัดความเห็นแก่ตนได้สิ้นเชิง ต่างจากศาสนาอื่นใดทั้งหลายที่ว่ามีตัวตนแล้วไปจบลงด้วยความมีตัวตน ไปมีตัวตนอยู่อย่างถาวร ถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นก็จะยังมีความรู้สึกซึ่งเป็นเหมือนกับการแบกหรือถือไว้ซึ่งตัวตนเป็นความหนัก นั่นมิใช่เป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ไม่ใช่ดับทุกข์สิ้นเชิงไม่ใช่นิพพาน พุทธศาสนามีหลัก จบสิ้นสุดลงด้วยความไม่มีตัวตน ต่ำลงไปกว่านั้นก็ไปมีตัวตนอยู่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นการถาวร ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีการจบลงด้วยความว่าง คือว่างจากตัวตนโดยประการทั้งปวง ควรจะมองเห็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ในลักษณะอย่างนี้ แล้วพยายามให้เข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนานี้กันจงทุกคน รู้จักสังเกตให้ดี <laughs> ว่า เมื่อจิตใจเกลี้ยงเกลาไปจากความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่นมันไม่หนักอะไรมันจะหนักอะไรได้มันจะถืออะไรได้ มันจะไม่เกิดการได้การเสียการแพ้การชนะการเอาเปรียบการได้เปรียบการมีกำไรการขาดทุนใดๆเพราะว่ามันไม่มีตัวตน จนกระทั่งว่ามันไม่มีตัวตนที่จะไปเกิดชาติใหม่เพราะเดี๋ยวนี้ที่นี่มันก็ไม่มีตัวตนเสียแล้ว แต่ก็มีคำสอนอีกประเภทหนึ่งไว้สอนสำหรับผู้ที่ยังมีตัวตน นับตั้งแต่ระดับลูกเด็กๆขึ้นมา เขายังต้องมีตัวตน เขาไม่อาจจะเข้าใจความไม่มีตัวตนก็ต้องสอนกันไปก่อนเพื่อให้มีตัวตนที่สูงขึ้นสูงขึ้น ให้เกิดความรู้สึกที่เป็นตัวตนตามสัญชาตญาณนั้นเดินไปในทางที่ถูกต้องคือเป็นโพธิเป็นตัวตนที่ถูกต้อง อย่าให้มาเป็นตัวตนของกิเลส ซึ่งจะเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็จะเพิ่มความทุกข์ให้มากขึ้น รู้จักแยกทางกันที่ตรงนี้ อย่าให้ สัญชาตญาณตามธรรมชาติพื้นฐานนั้น เจริญรุ่งเรืองเกินขอบเขต จนเป็น กิเลสคือความเห็นแก่ตน แต่ให้ไปในทางตรงกันข้ามคือเป็นโพธิโพธิปัญญา รู้ว่าไม่มีตนมีแต่ธาตุตามธรรมชาติ จะเรียกว่าอายตนะจะเรียกว่าขันธ์จะเรียกว่าสุขจะเรียกว่าทุกข์จะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้ ล้วนแต่ไม่ใช่ตัวตน จิตมันก็ว่างจากความรู้สึกว่ามีตัวตน ชีวิตก็ได้รับผลแห่งความไม่มีตัวตน นี่แหละ เป็นเรื่องดับทุกข์ตามวิถีทางของพระพุทธศาสนา ตัดต้นเหตุแห่งความทุกข์เสีย ต้นเหตุแห่งความทุกข์ก็คือความรู้สึกว่ามีตัวตน เกิดความรู้สึกว่ามีตัวตนเมื่อไร ก็จะมีความทุกข์เมื่อนั้น ขอให้สังเกตดูดีๆให้ละเอียดประณีตที่สุดว่า ในชีวิตของเราแต่ละวันละวัน เมื่อไรความรู้สึกว่าตัวตนมีตัวตนเกิดขึ้นในจิตแล้วมันก็ร้อน ด้วยโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง หรือว่าด้วยความรักบ้างความโกรธบ้างความเกลียดบ้างความกลัวบ้างความวิตกกังวลบ้างความอาลัยอาวรณ์บ้างความอิจฉาริษยาบ้าง ความหวงความหึงบ้างมันก็มี เป็นทุกข์เป็นไฟขึ้นมา แต่แล้วมันก็มีระยะที่มันไม่ได้เกิด มันไม่ได้เกิดคือมันไม่ได้มีการปรุงแต่ง เป็นตัวตนชนิดนี้ ระยะนั้นมันก็สงบเย็นหรือมันว่างมันว่าง จากตัวตนมีความว่างจากตัวตนก็มีความหมายเป็นนิพพานคือเป็นความเย็น ขอให้สังเกตดูดีๆว่าเรามันมีเวลาที่ว่างจากตัวตน ว่างจากกิเลสนั้นมันมีอยู่ไม่น้อย ถ้ามันไม่มีเลย24ชั่วโมงมีแต่กิเลสหรือตัวตนแล้วมันก็ตายภายในไม่เท่าไรละ มันก็จะเป็นโรคประสาทมันจะเป็นบ้าแล้วมันก็จะตาย เดี๋ยวนี้ธรรมชาติได้จัดมาให้เป็นอย่างดีว่ามีระยะที่ว่างจากตัวตน เพราะว่ามันหยุดคิดหยุดนึกก็ได้เช่นหลับไปเสียก็ได้ หรือว่าตื่นอยู่แต่มีความรู้มีสติปัญญาควบคุมให้เกิด ความรู้สึกที่เป็นตัวตนก็ได้ หรือว่าตามธรรมชาติธรรมดามันก็ว่างจากตัวตนอยู่แล้ว ขอให้สังเกตอย่างยิ่งว่าเวลาไหนที่สบายที่สุดสำหรับคนเรา เวลาที่รู้สึกสบายที่สุดสูงสุดก็คือเวลาที่จิตมันไม่มีความคิดรู้สึกว่าตัวตนซึ่งมันก็มีอยู่ได้ เองตามธรรมชาติ แต่เรากลับไม่สนใจ กลับมองข้ามไปว่านี่คือสิ่งที่มีบุญคุณสูงสุดแก่เรา จะเรียกว่าพระนิพพานชั่วคราวพระนิพพานตัวอย่างพระนิพพานน้อยๆชั่วระยะอันสั้น คือระยะที่มันว่างจากตัวตนนั่นแหละมันจึงรอดชีวิตอยู่ได้ พูดให้ชัดก็ต้องพูดว่าชีวิตนี้มันรอดอยู่ได้เป็นปกตินี้ เพราะมีพระนิพพานน้อยๆเข้ามาแทรกเป็นระยะระยะอยู่อย่างนี้ ขอทุกคนอย่าได้ มองข้ามไป จะเป็นการเนรคุณอย่างยิ่งต่อพระนิพพานชนิดนี้ คือความที่ว่างจากตัวตนอยู่ได้เป็นระยะระยะตามธรรมชาติก็ดี หรือตามที่เราควบคุมไว้ด้วยสติปัญญาคือการปฏิบัติธรรมะก็ดี ให้รู้ว่าชีวิตนี้รอดอยู่ได้นี่เพราะพระนิพพานชั่วคราวหล่อเลี้ยงเอาไว้ถูกต้องสมบูรณ์ตามระยะตามสมควร เราจึงไม่เป็นบ้าและไม่ตาย ถ้าขาดอันนี้เสียก็มีกิเลสตลอด24 ชั่วโมงวันเดียวก็ตายหมดแหละไม่มีอะไรเหลือ นี่ก็เป็นหัวใจ ที่จะต้องเข้าถึงจะต้องรู้จักว่าเรารอดชีวิตอยู่ได้ โดยเหตุที่มีภาวะปราศจากการปรุงแต่งโดยประการทั้งปวง แล้วมันว่างมันจะเป็นเองก็ได้ หรือว่าถ้ามันเหนื่อยขึ้นมามันก็หยุดปรุงแต่งเองแหละมันก็ต้องนอนหลับแหละ มันก็เป็นการพักว่าง จากการเผาผลาญของกิเลสนี่เป็นพระนิพพานน้อยๆพระนิพพานตัวอย่าง พระนิพพานชั่วขณะ ซึ่งมีความหมายว่าเย็นเย็น คำว่าพระนิพพานนั่นเป็นคำชาวบ้าน ที่ถูกทางศาสนายืมไปใช้เป็นชื่อของความเย็นสูงสุด ตามธรรมดาพระนิพพานนี่ก็เรียกกันอยู่ในหมู่มนุษย์ คือว่าเย็นเย็นนี่ ไอ้เรื่องเหล่านี้ท่านทั้งหลายไม่เคยได้ยินได้ฟัง ขอยืนยันว่ามีในพระบาลีนั่นเองว่าชาวบ้านทั้งหลายนะ เขาใช้พูดคำว่านิพพานนิพพานเนี่ยอยู่เป็นประจำในบ้านในเรือน เมื่อช่างทองหลอมทองเหลวคว้าง เพื่อจะทำเป็นทองรูปพรรณนั้น ก็มีคำกล่าวว่านิพพาปยะให้ช่างทองนั้น จะต้องทำให้ทองที่เหลวคว้างนั้นนิพพานเสียก่อนโดยเอาน้ำราดลงไป เป็นนิพพาปยะก็ทำให้ทองที่ร้อนเหลวคว้างนั้น ให้เย็นแล้วก็มาใช้ทำเป็นรูปพรรณใดๆได้ นี่ภาษาธรรมดาใช้คำว่านิพพานอย่างนี้ แม้ในครัวก็ใช้คำว่านิพพานว่าถ้ายังร้อนอยู่รับประทานไม่ได้ต้องรอให้เย็นซะก่อน แต่ใช้แม้แก่วัตถุล้วนๆเช่นถ่านไฟแดงๆพอมันดำลงดำลงก็เรียกว่ามันนิพพานคำนี้ใช้คำว่านิพพานภาษาธรรมดาอย่างนี้ รวมความว่าของร้อนที่เย็นลงนั่นแหละคือนิพพาน นี่ในภาษาคนพูดอยู่ตามธรรมดาอย่างนี้ ท่านถึงภาษาธรรมในทางพระศาสนาก็เย็นจริงตัดต้นเหตุแห่งความร้อนได้จริง คือตัดโลภะโทสะโมหะซึ่งเป็นมูลเหตุแห่งความร้อนได้จริงมันก็เย็นจริงเย็นตลอดกาล นั่นแหละคำว่านิพพานในความหมายทางภาษาธรรม เป็นคำบัญญัติทางพระศาสนา ถ้าเป็นคำธรรมดาของชาวบ้านอะไรเย็นก็ได้ มีคำกล่าวว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานนี่ก็นิพพานได้ถ้ามันหมดพิษหมดพยศ เช่นช้างม้ามาฝึกจนหมดพยศสนิทเป็นแมวไปแล้วก็เรียกว่ามันนิพพานเหมือนกัน คำนี้มีการกล่าวไว้ในพระบาลีในคัมภีร์บาลี